สวัสดีครับเราคนรักอุลตร้าแมนหรือหนังโทคุ วันนี้ผมมีรายการใหม่ ก็คือ kaiju story นั่นเอง ตอนนี้นะครับเปิดตัวแบบโลโก้สวยๆไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำโลโก้สวยๆเอาทีหลังนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องผมขอคุยอย่างนี้นะครับ ว่าตอนแรกผมกะว่าจะไม่ทำ YouTube แล้ว แต่เพราะพี่แบมไคจูคิงดอมกับเพื่อนอีกบางคนคอยให้กำลังใจผม ผมก็เลยฮึดกลับมาทำ YouTube อีกครั้ง และกาเมล่ายังไม่หายนะครับ กาเมล่ายังอยู่ แต่ว่าทำควบคู่กับ kaiju story ไปด้วย และไคจูตัวแรกของ kaiju story วันนี้ก็คือ เทพปีศาจทะเลสีคราม Shin tayora นั่นเองครับแหม่เปิดมาก็หลายคนอาจจะงงนะครับ ว่า Shin tayora คือไคจูตัวไหน เพราะว่าอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนเลย เพราะ Shin tayora ไม่ใช่ไคจูของโตโฮ ไม่ใช่ของซุโรบายะ ไม่ใช่ของไดเอ ไม่ใช่ของโตเอด้วย เพราะว่า Shin tayora ก็คือไคจูของผมเอง วันหนึ่งที่ตำบลกระทูนอำเภอพิปูนได้มีไคจูตัวหนึ่งที่ออกอาละวาดทำลายบ้านเมือง นั่นก็คือเจ้า Shin tayora ของเรานั่นเอง สาเหตุก็เพราะว่า คนงานที่เมืองชอบไปตัดไม้ทำลายป่าทำให้ไคจูยักษ์ได้ตื่นขึ้นออกมาสั่งสอนชาวบ้านด้วยการทำให้น้ำท่วม และสังหารชาวบ้านไปมากมาย ระหว่างเดียวกัน ที่ทะเลฝั่งอเมริกา ได้มีไคจูตัวหนึ่งออกมาทำลายเรือสินค้า นั่นก็คือเจ้าเดมิมัสคู่หูคู่แค้นของเจ้า Shin tayora ตัดภาพมาที่ไคจูตัวเอกของเรา กาเมล่าที่มีนามว่าโอโต้ได้ทำลาย CG มีมวลซะไม่เหลืออะไรเลย แถมยังได้คำชมจากด็อกเตอร์ทั้งสองคนเล็กๆน้อยๆด้วย หลังจากนั้นเจ้ากาเมล่าได้ออกไปหาเจ้าของที่มีนามว่าลังเลกิจ ได้ถามว่า จะให้ดูอะไร และกิจก็ได้ดูไป ชี้นิ้วไปที่ยานกระเทงโก แล้วจากนั้น แสงไฟก็ดังขึ้น แล้วก็เจ้าเดมิวัสกับเจ้า Shin tayora ได้ออกอาละวาด ทำลายบ้านเมือง จนไม่เหลือขี้ จนกาเมล่าได้โผล่มา ทั้งสามได้คุยกันเล็กน้อย ก่อนที่จะทำการต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน แต่ก็เป็นฝ่ายกาเมล่าที่สามารถเอาชนะทั้งสองมาได้อย่างง่ายดาย Shin tayora โผล่ครั้งแรกในแอนิเมชันกาเมล่า ของผมเอง นั่นก็คือกาเมล่า2 ตอนที่ 13 และมันก็ไม่ได้โผล่ไปที่หนังเรื่องอื่นอีกเลย อาจจะผมเป็น Easter egg ในบางตอนของกาเมล่า และอาจจะไปเป็นตัวเด่นในบางตอนก็ได้ ส่วนสูงความยาวและน้ำหนักของ Shin tayora ส่วนสูง 95 เมตร น้ำหนัก 35,000 ตัน ความยาว 150 เมตร ต้นกำเนิดทะเลแถบจีนใต้ตั้งแต่สมัยยุคไพโอซีน Shin tayora มีถึงสองร่าง ร่างแรกคือร่างธรรมดา อีกร่างคือร่างติดอาวุธ วิธีแยกไคจู Shin tayora ระหว่างร่างธรรมดากับร่างติดอาวุธก็คือ ในร่างธรรมดา Shin tayora ยังไม่เคยปล่อยอะไรมา แต่ในร่างติดอาวุธ Shin tayora สามารถปล่อย missile ขนาดใหญ่ออกมาได้ ไม่แน่นะครับท่านผู้ชม Shin tayora ร่างธรรมดาอาจจะปล่อยลำแสงออกมาก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ ใช่ไหม ผมลืมบอกอย่างหนึ่งว่า Shin tayora เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ไม่ใช่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และ Shin tayora ก็ไม่ใช่ไดโนเสาร์ด้วยนะครับ อย่าจำสับสนนะครับ แม้มันจะมีแผงหลังเหมือนสไปโนซอรัสก็ตาม ทักษะของ Shin tayora 1. Shin tayora สามารถใช้เขาของตัวเองเป็นอาวุธได้ ไม่ว่าจะเป็นการยิงลำแสง หรือว่าการขวิด การยิงลำแสงของเขา Shin tayora นั้น มันจะยิงลำแสงสีส้มออกมา และก็จบด้วยลูกบอลไฟที่มีความร้อนแรงที่เคยฆ่าไคจูตัวใหญ่ๆออกมาได้แล้ว ซึ่งทักษะนี้สามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นร่างติดอาวุธหรือว่าร่างธรรมดา 2. อย่างที่ผมบอกมาแล้ว ว่าในร่างติดอาวุธมันสามารถยิง missile ออกมาทางปากได้ แต่นั่นก็เป็นแค่ทักษะของร่างติดอาวุธเท่านั้น ส่วน Shin tayora ธรรมดาจะไม่มีข้อมูลว่ามันสามารถยิงอะไรออกมาทางปากได้บ้าง แต่แค่นี้ก็โหดเอาการนะครับ ถ้ามันโผล่ไปในหนังอุลตร้าแมนเอส มันน่าจะไปเป็นหนึ่งในสัตว์อสูรของเจ้าเอเลี่ยนต่างมิติเยพูนะครับ